วันนี้การบ้านเยอะจังเลยนะ
ถ้าอย่างนั้นรีบกลับบ้านแล้วก็ไปทำการบ้านดีกว่าพี่ฝน
ใช่จะต้องรีบทำการบ้านแล้วล่ะแต่ว่าน่าจะยากมากเลยพี่ฝนไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะ
บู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 
เดี๋ยวก่อนนะปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
ทางโน้นนะเพื่อนๆเขายืนคุยอะไรกันอยู่นะไม่กลับบ้าน
เพื่อนๆอย่างนั้นเหรอ
นั่นไงเขายืนคุยกันอยู่นะ
จริงด้วย เป็นไงบ้างเพื่อนๆวันนี้การบ้านอย่างเยอะเลยนะ
จริงด้วยนะครับการบ้านเยอะมากเลยแต่ว่าทำคนเดียวน่าจะทำไม่ได้แน่นอนครับผม
จริงๆแล้วการบ้านข้อนี้ก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวฉันจะช่วยสอนกันแล้วกันนะจ๊ะ
ถ้าเป็นระดับหัวหน้าแล้วก็สบายอยู่แล้วนะครับเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็รีบกลับบ้านกันดีกว่าแล้วก็ไปทำการบ้าน
ว่าแต่ว่าเราจะไปติวการบ้านที่ไหนกันเหรอครับเนี่ย
ถ้าอย่างนั้นบ้านของฉันอยู่ใกล้ๆนี้เองไปบ้านมามิจังนะคะ
บ้านมามิจังอย่างนั้นเหรอ
บ้านมามิจังก็ดีเหมือนกันนะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ระหว่างทางมีร้านซูชิอยู่นี่นะ
จริงด้วยถ้าอย่างนั้นเราแวะไปทานซูชิกันก่อนดีกว่านะครับ
นี่ไงร้านซูชิ
ร้านซูชิร้านนี้แหละเดี๋ยวฉันจะขอปลาทูเพิ่มเยอะ
ว่าแต่เขามีอาหารตอนเย็นที่เป็นมื้อค่ำหรือเปล่านะ
ๆมีหมดแล้วพี่ฝน
พี่ฝนอยากจะกินปลาแซลมอนบ้างนะ
บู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 
โบ้นายอยากกินอะไรอ่ะ
โบบอกว่าอยากกินไก่ทอด
ไก่ทอดก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันงั้นพี่ฝนเปลี่ยนใจแล้ว
ร้านซูชิจะมีไก่ทอดเหรอ
จะต้องมีอย่างแน่นอนแหละ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ลองสั่งดูดีกว่าพี่ฝน
สวัสดีค่ะวันนี้พวกเราขอซูชิหลายๆที่เลยนะคะแล้วก็ขอไก่ทอดด้วยค่ะ
ได้เลยครับนั่งรอสักครู่นะครับ
โอ้โห วันนี้อาหารน่ากินจังเลย
ว่าแต่ว่าทำไมโบเปลี่ยนไปเป็นข้าวปั้นแทนน่ะ
บัวบอกว่ากินข้าวด้วยจะได้อิ่มท้อง
แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
นี่ไงพี่ฝนก็กินข้าวเหมือนกันซุปเต้าหู้นี่อร่อยมากๆเลยนะเนี่ย
ซูชิหน้าปลาแซลมอนนี่ก็อร่อยอร่อย
ข้าวปั้นที่นี่อร่อยมากๆเลยฉันชอบ
บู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 
ซูชิหน้าสาหร่ายก็อร่อยเหมือนกันนะคะ
ถ้าอย่างนั้นเราก็เดี๋ยวพอเราทานอิ่มเรียบร้อยแล้วเราก็ไปที่บ้านของมามิจังใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะจ้ะที่บ้านของฉันมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะอย่างเยอะเลยนะ
ใช้ได้เลยนะครับคุณลุงอร่อยมากขอเพิ่มอีกหนึ่งชุดครับ
งั้นพวกเรากินให้อิ่มไปเลยนะปุ๊กปิ๊กนายกินให้อิ่มเลยนะ
ฉันก็พยายามกินอยู่เนี่ยแต่ว่าเก้าอี้เตี้ยไปนิดนึงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถ้ายังกินไม่หมดแล้วก็เดี๋ยวเก็บกลับบ้านก็แล้วกันนะ
คุณลุงครับห่อกลับบ้านให้ด้วย
คุณลุงคะวันนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ
อ๋อนี่ของปุ๊กปิ๊กนะคุณลุงห่อให้เรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณมากเลยนะคะเดี๋ยวระหว่างทำการบ้านพวกเราก็นำมากินได้อีกนะ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำการบ้านพร้อมกันเลยดีกว่า
ใช่แล้วล่ะจ้ะที่บ้านของฉันมีเก้าอี้แล้วก็โต๊ะอย่างเยอะเลยจะต้องเพียงพอสำหรับทุกคนแน่นอนเลยจ้า
ว่าแต่บ้านของมามิจังนี่อยู่ตรงข้ามกับบ้านพี่ฝนไม่ใช่เหรอ
ใช่อยู่ตรงข้ามบ้านพี่ฝนนี่เองล่ะ
แล้วก็อยู่ข้างๆบ้านพี่เอกด้วยนี่นา
ใช่พวกเราบ้านอยู่ใกล้กันน่ะ
เพิ่งนึกออกอะเนี่ย
นี่ไงบ้านมามิจังเดินอีกไม่เท่าไหร่ก็ถึงบ้านแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราก็สบายๆเลยแบบนี้เราอยู่ติวกันสักประมาณ6 โมงก็พอมั้ง
แต่เดี๋ยวก่อนนะจ๊ะคือว่าตอนนี้รู้สึกว่าจะมีอะไรบางอย่างแปลกๆไป
มีอะไรเหรอครับหัวหน้า
เดี๋ยวฉันขอโทรกลับไปที่บ้านก่อนก็แล้วกันนะคะ
ว่าแต่ว่าตรงนี้เลยไปอีกนิดนึงก็เป็นบ้านของผมแล้วนะครับ
จริงเหรอบ้านของนายอยู่แถวๆนี้อย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะครับอยู่ตรงระหว่างทางขึ้นภูเขานะครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ วันนี้พวกเราจะต้องทำการบ้านให้เรียบร้อยก่อนก็แล้วกันนะ
บูบูบู
โบว่าไงนะปุ๊กปิ๊ก
โบบอกว่าเดี๋ยวรออยู่ข้างนอกดีกว่านะ
รอข้างนอกทำไมนี่ถึงบ้านมามิจังแล้ว
นั่นน่ะดิทำไมนายไม่เข้ามาด้วยกันนะโบ
ใช่ เดี๋ยวก่อนนะมามิจัง ทำไมประตูล็อกอ่ะ
ประตูล็อกเหรอพี่ฝน
ใช่ประตูล็อกเข้าบ้านไม่ได้อ่ะ
ถ้างั้นเปลี่ยนไปติวกันที่บ้านพี่เอกหรือบ้านพี่ฝนก็ได้นะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะติวกันที่บ้านฉันนี่แหละเพราะว่าฉันมีกุญแจ
แล้วกุญแจอยู่ไหนล่ะ
กุญแจอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ยละจ้ะ
ฮะกุญแจอยู่หน้าบ้าน
ใช่แล้วละจ้ะกุญแจอยู่ตรงนี้นี่เอง
ตรงนี้คือกุญแจงั้นเหรอ
กุญแจเปิดประตูบ้านจะมาอยู่แถวนี้ได้ยังไงกันมามิจังจะวิ่งไปไหนกันนะ แต่เดี๋ยวก่อนนะดูเหมือนกับว่าจะมีลูกศรอะไรบางอย่างอะ
ลูกศรที่นำทางไปที่บ้านงั้นเหรอ
ใช่ลูกศรนำทาง
เดี๋ยวก่อนโบ้ไปไหนแล้วเนี่ย
โบหายไปไหนอะ
นั่นไงทำไมไม่มาล่ะโบ้
โบนายหายไปไหนของนาย
โบ้โบ้
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย
โบ้บอกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เปลี่ยนไป
มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนไปแต่เดี๋ยวก่อนมามิจัง มีบ้านหลังใหม่มาอยู่ตรงนี้ได้ไงกันอะ
เดี๋ยวก่อนเมื่อตะกี้นี้ ยังไม่มีกำแพงเลย
ใช่ยังไม่มีกำแพง แล้วนี่ก็ ประตูอัตโนมัติอะ
หรือว่า พอเปิดบ้านขึ้นมาแล้วบ้านจะเป็นแบบนี้
แต่แปลกชะมัดเลย มีประตูถึง2 บานด้วยกัน แย่แล้วใครเปิดประตู
ประตูอัตโนมัติอีกแล้วเหรอพี่ฝน
ประตูอัตโนมัติอะไร มีใครอยู่ชั้นสอง
จะมีใครอยู่ชั้นสองอะ
ความจริงแล้วไม่มีใครอยู่ชั้นสองหรอกนะจ๊ะ
ว่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าเหมือนกับมีธุระนะครับตอนเนี้ย
ใช่แล้วล่ะค่ะมีความคิดเหมือนกันเลยคือว่าตอนนี้ฉันจะต้องขอโทษด้วยนะคะฉันจะต้องรีบไปแล้วล่ะจ้ะ
อ้าวมีธุระด่วนกระทันหันเข้ามาเหรอครับเนี่ย
ใช่แล้วล่ะจ้ะมีธุระด่วนมากๆเลยรู้สึกว่าตอนนี้ฉันจะต้องรีบกลับบ้านก่อนก็แล้วกันนะจ๊ะ
ผมเองก็เหมือนกันนะครับ
ไม่คิดว่าจะมีธุระด่วนขนาดนี้จะต้องรีบไปโชคดีไว้เจอกันใหม่จ้า
ถ้าอย่างนั้นก็ไปกันก่อนนะครับไม่เป็นไร
โชคดีนะจ๊ะระวังตัวด้วยหายตัว
แต่ว่าบ้านหัวหน้าต้องไปทางซ้ายไม่ใช่เหรอครับนั่น
งั้น ทุกคนไปกันหมดแล้ว
แม้กระทั่งเพื่อนพี่เอกก็วิ่งไปแล้วด้วย
ไปกันหมดเลยหรือว่าเขาจะมีธุระจริงๆหรือเปล่า
ไม่เป็นไรถ้าอย่างนั้นเราก็เข้าไปทำการบ้านกันแค่3 คนก็พอ
แล้วโบ้ไปไหนอ่ะ
เมื่อกี้ยืนอยู่หน้าบ้านไม่ยอมมา
ปุ๊กปิ๊กแล้วโบ้ไปไหนกันแน่เนี่ย
อยู่หน้าบ้านพี่เอกเมื่อกี้ไง
อยู่หน้าบ้านเหรอ
ใช่สงสัยเขาหิวอีกแล้วละมั้ง
จะหิวอะไรตอนนี้เมื่อกี้ก็เก็บกลับบ้านมาด้วยนี่นะ
นั่นของปุ๊กปิ๊กไง
จริงเหรอ
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้นทั้งสองคนรีบเข้าบ้านทำกันบ้านกันดีกว่านะจ๊ะ
ก็ดีเหมือนกันนะว่าแต่ว่า ห้องทำการบ้านอยู่ตรงไหนล่ะครับ
เดี๋ยวก่อน เหมือนมีใครอยู่ชั้นสอง
ใครจะไปอยู่ชั้น2พี่ฝน
มีใครอยู่ชั้นสองจริงๆนะเมื่อกี้นี้นะ
ไม่มีนะชั้น2ไม่เคยเห็นมีคนเลย
จริงด้วยสินะเมื่อกี้นี้เพิ่งจะเปิดกุญแจเข้ามาในบ้านจะมีใครอยู่ชั้นสองได้ไง
ถ้าอย่างนั้นก็รีบไปทำการบ้านกันได้แล้ว
ฉันรู้สึกหนาวจังเลย
หรือว่าเปิดแอร์ไว้
ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้นี้อยู่ข้างนอกยังไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่พอเข้ามาในบ้านหนาวทันที
ก็ข้างนอกร้อนอยู่แล้วนี่นะ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเหมือนมีอะไรบางอย่างผิดปกติ
มีอะไรกันนะพี่ฝน
ไม่มีอะไรนะจ๊ะห้องนี้สามารถเดินเข้าไปในสวนได้ก็เลยอาจจะมีลมก็ได้จ้า
อ๋อแบบนี้นี่เองนะแต่ว่ารู้สึกว่าทางเดินจะแคบไปนิดนึงนะแถวนี้นะ
จริงด้วยสินะ มีลมพัดมานี่เองฉันก็เลยรู้สึกหนาวคงจะไม่มีอะไรหรอกมั้ง
เราจะติวหนังสือกันที่ห้องไหนอ่ะ
เดี๋ยวก่อนนะขอฉันสำรวจก่อนแน่ห้องน้ำก็มีนี่นา
ก็น่าจะมีครบทุกที่อ่ะพี่ฝน
ห้องน้ำก็มีนะจ๊ะห้องครัวก็มีส่วนชั้นสองก็จะเป็นห้องนอนนะจ๊ะ
ชั้น2เป็นห้องนอนด้วยเหรอครับ
ใช่แล้วล่ะจ้ะเดินออกไปข้างนอกก็จะเป็นระเบียงนี่หรือเปล่าจ๊ะที่ลมพัดเข้ามา
สวนดอกไม้ที่เป็นเรือนกระจกด้วย
เท่ชะมัดเลยอะแบบนี้อยากมีไว้ที่บ้านบ้างจัง
บ้านเราไม่ต้องมีขนาดนั้นหรอกพี่ฝน
ทางนี้ก็มีระเบียงอย่างนั้นเหรอ
เปิดออกไปแล้วก็จะเจอนอกบ้านพอดีเลย
ใช่แล้วล่ะจ้ะทางนี้ก็จะเป็นระเบียงของหลังบ้านนะนะ
เหมือนกับว่าบ้านมามิจังจะกว้างกว่าบ้านของพี่เอกเยอะเลยนะเนี่ย
ใช่กว้างกว่าบ้านของพี่ฝนอีกนะ
ตอนนี้เราคงจะต้องนั่งทำการบ้านแล้วใช่หรือเปล่า
ใช่นั่งทำการบ้านดีกว่า ปุ๊กปิ๊กนายทำอะไรอยู่นะ
นี่ไงฉันกำลังหาการบ้านให้อยู่พอดีฉันไม่ได้จดไว้ฉันถ่ายรูปไว้เลย
ถ่ายรูปไว้เลยอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วนี่ไง212224
การบ้านนี่ยากใช่ไหมเหร
ไม่ได้ยากเลยพี่ฝน
อยากมากเลยนะเนี่ย
แต่ว่าการบ้านที่เราต้องทำวันนี้พรุ่งนี้ส่งคือภาษาไทยไม่ใช่เหรอ
ใช่มีภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษน่ะ
มีคณิตด้วยนี่นา
แต่เดี๋ยวก่อนเหมือนมีใครบางคนอยู่ข้างหลังบ้านเลย
บ้อนี่นะทำไมไม่เข้ามาล่ะ
โบ้เหรอ
จริงด้วย เสียงเหมือนโบ้เลยพี่ฝน
แล้วทำไมโบ้ถึงไม่รีบเข้ามาในบ้านกันน่ะ
เดี๋ยวเพกออกไปเรียกเข้ามาแล้วกันนะ
ตอนแรกนึกว่าใครอยู่ข้างนอกบ้านซะอีกโบ้นี่เอง
โบ้เข้าบ้านได้แล้ว
โบ้เข้ามาข้างในแล้วเข้า
สงสัยต้องออกไปเรียกจริงจัง
ออกไปตามอย่างนั้นเหรอ
โบ้ทำไมมานั่งอยู่นี่ล่ะ
โบรีบเข้าบ้านเร็ว
โบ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 
ปุ๊กปิ๊กโบว่าไงอ่ะ
เหมือนกับว่าเขาไม่อยากเข้าบ้านนะเขาขอรอตรงนี้ดีกว่า
ทำไมกันนะ
มาเถอะโบเดินเข้าไปเถอะเขาไม่ว่าอะไรหรอก
ใช่เขาไม่ว่าอะไรหรอกนะรีบเข้าบ้านมาเถอะ
โบ
ดูท่าทางโบน่าจะไม่เข้ามาในบ้านงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารีบทำการบ้านแล้วก็ออกไปข้างนอกดีกว่านะ
ได้เลยพี่ฝนนี่อะไรนะ2 9 2 9 18 2 10เป็น20ใช่ไหม
ใช่นายเก่งจังเลย
แบบนี้ แบบนี้นี่เอง
<laughs> เดี๋ยวก่อนฉันเริ่มรู้สึกหิวแล้วล่ะ
พี่ฝนไปไหนอ่ะ
คือว่าความจริงแล้วในตู้เย็นก็จะมีขนมอย่างเยอะอยู่เหมือนกันนะจ๊ะ
มีปลาทูหรือเปล่าครับ
ปลาทูไม่มีจ้า
เดี๋ยวก่อนทำไมรู้สึกว่าเสียงมันจะยืดยืดจับก่อนนะ
<laughs> ถ้าอย่างนั้นตอนนี้เดี๋ยวพี่ฝนขอไปดูในตู้เย็น แย่แล้ว
มีอะไรเหรอพี่ฝน
ไม่มีอะไรเลย
ตู้เย็นนะ
ใช่ตู้เย็นไม่มีอะไรเลย
เปิดผิดหรือเปล่าต้องเปิดข้างล่างบอกข้างบนอาจจะเป็นตู้แช่แข็งอ่ะ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยสักอย่างเดียว
หมายความว่ายังไงกันนะ
อาหารก็ไม่มีของใช้ภายในบ้านที่จะเป็นของกินก็ไม่มี
แล้วถ้าไม่มีแล้วมามิจังเขาอยู่ได้ยังไงเล่า
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ ตู้เย็นเปิดได้เองอัตโนมัติเหรอ
หรือว่าตู้เย็นที่บ้านเขาจะเป็นตู้เย็นอัตโนมัติ
ที่นี่จะอัตโนมัติทุกอย่างไม่ได้นะ
ทุกอย่างไม่ได้จริงๆเหรอ3 1 3 3 2 6
คือว่ามามิจังตอนนี้พวกเราหิวมากเลยแล้วที่สำคัญการบ้านพวกเราก็เรียบร้อยแล้วงั้นพวกเราขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่านะจ๊ะ
จริงด้วยงั้นพวกเราขอตัวกลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ
จะรีบกลับไปไหนล่ะจ๊ะเดี๋ยวฉันจะทำกับข้าวให้กิน
ไม่เป็นไรหรอกถ้าทางมามิจังจะเหนื่อยน่าดูนะเสียงยืดมากเลย
ใช่ดูท่าทางมามิจังจะเหนื่อยมากพักผ่อนก่อนก็แล้วกันนะ
ใช่แล้วมามิจังพักผ่อนก่อนเถอะนี่การบ้านของฉันก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นปะ
ใช่การบ้านของพี่ฝนก็เรียบร้อยแล้วมาเร็วเข้าพวกปิ๊กรีบกลับบ้านกันเถอะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพวกเรากลับบ้านนะมามิจังไม่ต้องส่งก็ได้จ้า
ใช่พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะ
โบยังนั่งอยู่ที่เดิมอีกเหรอ
เดี๋ยวก่อนโบฉันออกมาแล้ว
โบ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 
ทุกคนจะรีบไปไหนกันจ๊ะ
เอ้ามามิจังไม่ต้องออกมาส่งหรอกไม่เป็นไร
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้นี้เสียงเปิดประตูอัตโนมัติเหรอ
ประตูบ้านเขาอัตโนมัติทุกอย่างเลยเหรอ
ตกใจหมดเลย
ไม่เป็นไรมามิจังบ้านพี่ฝนอยู่แค่ตรงข้ามส่วนบ้านพี่เอกอยู่ทางด้านซ้ายมือเดินไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
ใช่งั้นมามิจังพักผ่อนก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้นี้ มองเห็นเหมือนที่พี่ฝนมองเห็นหรือเปล่า
มามิจังหายตัวเข้าบ้านแบบอัตโนมัติ
หายตัวเข้าบ้านแบบอัตโนมัติเหรอ
ฉันว่าไม่ใช่หายตัวแบบอัตโนมัติแล้วนะ
เดี๋ยวก่อน เหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่ชั้นสอง
มีกระเป๋าวางกองอยู่หน้าบ้านหนึ่งใบ
กระเป๋าอยู่หน้าบ้านเหรอ
กระเป๋าใคร
กระเป๋าใครกันน่ะ
โบ โบโบ
บอกว่าไง
โบบอกว่ามองไม่เห็นกันหรือไงอะไรเหรอ
อะไรเหรอ
อะไรกันอ่ะโบ
อะไรกันล่ะ
พี่ฝน
ฮะ
หันไปดูดิ
หันไปดูทางไหนอ่ะ
กำแพงหาย
กำแพงหาย
บ้านยุบเข้าไปอยู่ตรงนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนแล้วนั่นชั้นสอง ชั้นสองนั่นใคร
ถ้าจะมามิจังนะมีราวตากผ้าด้วย
แย่แล้ว ไฟดับ
มามิจัง
ไฟดับอัตโนมัติ
ทำไมมามิจังไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ
ทั้งสองคนจะรีบไปไหนฉันอยู่ฝั่งนี้เดี๋ยวทำกับข้าวให้กินนะ
โบ
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้นี้เขาอยู่ขวามือไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ซ้ายมือเหรอพี่ฝน
ไม่ใช่เขาอยู่ฝั่งที่มี เสื้อผ้าอยู่ไม่ใช่เหรอ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนฉันคิดว่านะไม่เป็นไรมาไม่จังเดี๋ยวพี่ฝนไปหาของกินแถวนี้ก่อนก็แล้วกันนะ
ถ้าอย่างนั้นลาเลยแล้วกันนะกลับบ้านดีกว่า
จะไปไหนกันนะ
แล้วตามเบรกมาทำไมพี่ฝน
กลับบ้านกลับบ้านก่อนแล้วเข้า